หลังจากเราเดินสายน้ำหยดคุ้มพลาสติก สันร่องเรียบร้อยครับนี่ขั้นตอนต่อไปคือ การเดินท่อเมนสายน้ำหยดครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับผม นี่ครับกำลังเจาะท่อครับนี่ การเจาะท่อนะครับให้เราสังเกตได้ดีนะครับนี่ เอาสวมท่อไล่กันมาให้มัน เจาะรูให้มันอยู่ตรงคือสันร่องพอดีครับแต่ละ ร่องครับนี่ ใส่ห้องซ้อเบอร์ สิบหกครับนี่ ในการเจาะครับ ครับหลังหลังจากไล่เจาะไปเรื่อยๆครับ เจาะไปน้ำต่อท่อไปน้ำเรื่อยๆครับนี่ ในการท่อเมียนนี่นิ้วเครื่องนะครับอันนี้ โอลิงครับลูกยางโอลิงครับนี่สำหรับก้อนเขาสีใส่สต็อปเบ้าครับ นี่ครับ สั้นไล่ครับผสมน้ำครับนี่เวลาเขาใส่ลูกยางนี่ใส่ง่ายครับนี่ จุ่มสั้นไล่ครับนี่ ลูกลูก การใส่ลูกยางใส่ง่ายครับผสมใส่น้ำยาสั้นไล่ครับนี่ ผงซักผ้าก็ได้ครับผงซักฟอกก็ได้ครับนี่แบบทั้งสี่ใส่ครับ เกิดความลื่นแล้วผสมง่ายครับนี่ สต๊อปว่าวสิบหกมิลครับนี่ สำหรับต่อสายน้ำหยดครับนี่ ก็จุ่มคือกันครับนี่ ใส่คือกันครับตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเขาง่ายครับผมบ่ใส่ไปฝืดครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับเป็นจุดนี่ มันเจาะรูตามสันซื่อสันร่องครับนี่เขาเดินท่อไปเรื่อยเขาก็เจาะไปเรื่อยๆครับนี่ พอเมียนนิ้วเครื่องครับ ใส่ง่ายดีครับ เกิดความเลื่อนนะเฮ็ดเขาง่ายครับคันเขาบ่ใส่นี่ฝืดครับอยู่ไปก็ฝืดครับนี่ เขายากครับ ได้เจาะไปเรื่อยๆครับจนเขา ทั่วแปลงแล้วครับนี่ต้องการว่างสายน้ำหยด ท่อเมี่ยนสายน้ำหยดครับนี่ เล็บเราหลังจากนั้นเราก็ สวมไปเรื่อยๆครับ ต่อท่อเรื่อยก็ ต่อสายน้ำหยดไปเรื่อยๆครับ ว่าเรียบร้อยครับแต่ละจุดครับนี่ ในการเดินเชื่อมต่อสายน้ำหยดครับฟังท่อเมียนครับนี่ มันจะเชื่อมเรียบร้อยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆครับนี่ มีความยุ่งยากครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็น่าสิรู้เบิดครับนี่ ท่อเมียนก็ซื้อร่องพอดีซื้อรูพอดีนะครับเด้อสายท่อสต็อปวาล์วสายน้ำหยดนี่ มันอยู่คือตรงรูเฮาสิปลูกผักปลูกหยังครับ ปลูกพืชนี่ครับนี่มันตรงเลยครับนี่ มันว่าสิปลูกหยังก็สร้างนะครับปลูกพวกใส่สายน้ำหยดนี่ต้องเฮ็ดคือกันเบิดครับนี่ ลักษณะการทำงาน การเดินท่อเมียนสายน้ำหยดครับ ปลูกหยังก็ต่างๆนี่ครับปลูกถั่วปลูกแตงปลูกฟักปลูก มะโม่พริก มะเขือนี่ก็ เฮ็ดทำตัวเดียวกันเบิดครับนี่ถ้าเราใช้สายน้ำหยดครับ แต่ว่าความถี่ความห่างของแถวและของระหว่างแถวของระหว่างต้นก็อาจสิ เป็นคนละอย่างครับปลูกการปลูกพืชแต่ละชนิดครับนี่ นี่ครับเดิน ฟังเดินเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ ใส่ตะวันไล่สายครับอยู่ทงอยู่ทาบ่มีไฟฟ้าก็ลงมาถึงครับนี่ เราต้องจ่ออยู่หน้างานเราต้องใส่ตะวันแบตครับ นี่แหละครับตัวสต็อปวาล์วมันครับ นี่ก็ลูกยางครับมาคู่กันครับมาซื้อของซื้อยกชุดมา ร้อยตัวครับราคาที่ถูกลงครับบ่กี่บาท ละบาทสองบาทครับก่อนเนาะ แยกขายแยกซื้อ ราคาแพงครับตัวห้าหกบาทครับ ราคาต่างกันตรงไหนครับการให้การซื้อของ หลังจากเราเดินท่อเมียนแล้วก็กลับมาอีกปลายสายของ สายน้ำหยดครับ ขั้นตอนการพับปลายสายครับนี่หลังจาก เราสิพับได้ก็หลังจากเราทดลองน้ำเลยครับเด้อ ทดลองน้ำเรียบร้อยมันน้ำไหลออกเอาพวกออกเศษดินเศษหยังออกซะเกินครับจึงมา อุดปลายสายครับ การอุดปลายสายก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ยุ่งยากครับ บ่ต้องหาหลักตอกครับนี่ เฮ็ดแบบ ง่ายๆที่ผมสิพาเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่ว่าเฮ็ดจั่งใดครับนี่บ่ยุ่งบ่ยากครับ นี่ครับเราตัด พอเศษท่อนี่ประมาณนิ้วนึงนิ้วหนึ่งครับนี่ มาเฮ็ดนี่คือหลังจากเราทดลองน้ำแล้วเด้อครับเด้อเพราะว่าไล่เศษฝุ่นเศษหยังออกจากม้วนตกค้างแล้วมันอุด รูสายน้ำหยดครับนี่ครับพับปานครับนี่ เอามาพับปลายสายครับนี่ พับอีกรอบนึงครับนี่พับ เดี๋ยวหักพับครึ่งครับ นี่แหละครับเฮ็ดง่ายๆครับ บางคนคิดยากหาหลักตอกดึงผูกสายครับนี่ก็ เศษท่อนของที่เขาตัดนิ้วนึงก็ซุบเข้าไปเลยครับนี่ นี่ก็บี้มันเป็นแบนคือเก่าครับนี่ เป็นอันเรียบร้อยครับการเดินปิดปลายสายง่ายๆครับนี่ บ่ยุ่งบ่ยากครับ บ่ต้องหาหลักตอกมาผูกมัดครับนี่ เฮ็ดแบบสไตล์ผมนี่ครับบ่ ไว้เลยบาดครับ